สวัสดีครับผม ก็มาอยู่กันที่หน้าตู้กุ้งสุราเวสี100 ลิตรแล้วนะครับผม เราก็เดินทางผ่านมาได้สัก 10-11 วันแล้วนะครับ ดูตะไคร่ โอ้โห อลังการเกินนะครับ อันนี้ดู มันเป็น <laughs> ตอนแรกเดินเข้าบ้านมานี่นึกว่าอะไรมัน อยู่กลางตู้นะ มันเป็นปมจน เนี่ยมันดึงไปดึงมาจนมันเป็นปมเลยนะทุกคน หลังจากที่เป็นเส้นๆอย่างนี้นะ จนมันเป็นปมเลย วันนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่า มันยาวเกินนะ ถ้าเราลงกุ้งไปแล้วผมกลัวว่ากุ้งมันจะติด แล้วก็อัดตุยได้นั่นเลยนะเนี่ย มันเยอะเกินนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาดึงออกนะ ก็ไม่ดึงทิ้งนะทุกคน ก็ดึงไปให้ตู้ปลาบูนะครับ ปลาบูชอบมากเลย ไอ้ตะไคร่เนี่ย ผมบอกเลยปลาบูชอบมากๆ เพราะผมเคยให้มันกินแล้วนะทุกคน คือมันกินจนท้องป่องอ่ะ วันนี้ผมก็จะดึงไอ้เจียวยาวนี่นะ ผมก็จะเอากรรไกรตัดนะ อาจจะไม่ได้ดึงหรอก ไม่รู้กรรไกรตัดได้หรือเปล่า จะมาลองดูนะครับ ตัดให้เป็นเล็กๆเล็กๆก็อยู่ในกระจายในตู้นี่แหละ นะครับ เดี๋ยวให้ดูสำรวจหน่อย นี่นะครับ ไบโอฟิล์มก็เยอะมากเลย ที่จริงผมอยากได้แค่ไบโอฟิล์มนี้ก็พอนะ พอดีมันมีตะไคร่ เป็นแบบมังกรอย่างนี้ <laughs> เกิดด้วยนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ดีให้ตู้ปลาบูด้วย นี่นะครับ ของจริงแล้วมันตะไคร่ขึ้นที่ หน้าตู้เริ่มมีอีกแล้ว ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยขูดออก แต่หลังตู้นี้ไม่เอา ไม่ต้องขูดแล้วนะครับทุกคน ตะไคร่เขียวก็มาแล้วนะครับ ด้านขอบตู้นี่ก็น้ำตาลนิดหน่อย ไม่เป็นไร จริงๆแล้วผมอยากได้เขียวๆแบบนี้ เขียวๆเล็กๆเนี่ย แต่ข้างหลังเริ่มเกิดแล้วนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ วันนี้ก็จะมาลื้อกันนะทุกคน เพราะว่ามันเยอะเกิน แล้วเดี๋ยววันนี้ก็มาใส่แร่กุ้งสุราเวสีเลยนะครับ ที่ผมแพนไว้นะ เดี๋ยวผมวัด TDS ให้ทุกคนดูก่อนนะครับผม TDS น้ำประปาของผมนะครับ ก็ อยู่ที่ เดี๋ยววัดจุ่มใหม่ นี่นะครับ เห็นไหม ประมาณ 74 นะครับ น้อยมากนะ จริงๆแล้ว เอ๊ะ เป็นนึงนะ ขอไปเปิดใหม่ทีนึง นี่มัน 80 70 80 90 ประมาณเนี้ยทุกคน 81 นะ เดี๋ยวดูตู้ล่าง ตู้นี้ที่ผมพักกุ้ง ไม่เคยตุยเลยนะ ตู้เนี้ยไม่เคย มีเสียชีวิตเลย อยู่ที่ 147 นะ ผมก็จะปรับน้ำให้มันเท่านี้เลย แต่จะไม่เท่าตู้ใหญ่หรอก ตู้ใหญ่มัน 200 ผมที่จริงแล้วผมไม่อยากได้ 200 อะไร ผมอยากได้ 147 พอ แค่มันไม่ตุยก็โอเคแล้ว ไอ้ตู้เล็กนี่ทำแล้วไม่เคย ตุยเลย ก็ทำให้มันเท่ากันนะครับ มา140 150แล้วกัน เดี๋ยวมาใส่แร่กุ้งเข้าไปกัน ก็คงไม่ได้ใส่วันเดียวแล้วทุกคนต้องทยอยใส่อ่ะ เพราะเดี๋ยวเกินแล้ว เสียดายนะครับ เอาออกครับงั้นเดี๋ยวมาลื้อตรงนี้กันเลยนะครับผม ไปจัดการกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปบอกแผนคร่าวๆนะทุกคน ผมก็จะเอามือผมเนี่ยจกเข้าไปไอ้ก้อนใหญ่นี่นะ <laughs> เอาไปใส่ตู้ปลาบูนะครับทุกคนที่อยู่ด้านข้างเรา หันไปหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่มันอยู่พื้นๆนี่นะ ผมจะเอากรรไกรไล่ตัดมันให้มันกุดๆหน่อย นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมารีรันให้ทุกคนชมกันดีกว่า จะได้ไวนะครับผม เรียบร้อยนะครับทุกคน เราก็ทำการรื้อไปพอประมาณแล้วนะครับผม ในตรงกลางหายไปแล้ว L ยาวด้านล่างก็สั้นลงแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ตอนลงกุ้งนะ ผมจะไม่เปลี่ยนน้ำนะครับทุกคน ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนน้ำจนถึงลงกุ้งเลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาใส่แร่กันดีกว่านะทุกคน แร่ 8.5 นะครับ ผมใช้แร่ 8.5 เดี๋ยวเรามาจัดการกันเลยดีกว่า แร่เนี่ย การใส่แร่เนี่ยทุกคน มันไม่ตายตัวนะจริงๆแล้วอะ นี่นะครับ อุปกรณ์ของผมก็บีเกอร์ แล้วก็ตะเกียบ แล้วก็ แร่สุรา 8.5 นะครับผม เดี๋ยวผมขอวัด TDS อีกสักครั้งหนึ่งละกัน ประมาณ 85 นะครับ 85 ถึง 90 เดี๋ยวเรามาใส่แร่กันดีกว่า นะครับทุกคน เดี๋ยวมาใส่เลย ผมก็เอาบีเกอร์เนี่ยง่ายๆเลย ก็ ไปตักน้ำ พอคนได้นะทุกคน เนี่ยประมาณนี้แล้วกัน ประมาณ 400 ml แล้วกัน นะครับ แล้วก็เอาแร่กุ้งสุราเนี่ย หยดไปทีนิดนะ TDS มันจะขึ้นพรวดเลยนะทุกคน ตอนที่เราวัดมันได้ 85 ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอใส่แร่แป๊บนึงนะ ผมจะใส่แร่กุ้งสุราเวสี 8.5 นะทุกคน ไปทีละนิดนะครับ นี่ผมจะใส่เท่านี้ก่อน เท่านี้ เห็นไหม นี่เท่านี้ประมาณ ค่อนข้าง อันนี้สำหรับผมนี่ค่อนข้างเยอะนะ ผมเป็นคนที่ไม่ใส่แร่เยอะนะ แต่อันนี้เป็นตู้ยาวไง ก็เลยเยอะกว่าปกติ ปกติผมจะใส่แค่เนี่ยที่เลยออกมาจาก ช้อนเฉยๆนะครับ อันนี้มีข้างในช้อนด้วย แร่สุราเนี่ยมันละลายยากนะทุกคน ถ้าเป็น 8.5 มันละลายยากมาก แต่ถ้าเป็น 7.5 ได้ข่าวว่ามันละลายง่ายกว่านะ แต่ผมไม่เคยใช้อะเพราะผมยังใช้ 8.5 ไม่หมดสักที ก็เลยยังไม่ซื้อมานะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่แร่ไป เราก็ คนเลยนะ คนให้มันละลายดีๆนะทุกคน ผมบอกเลยว่าการใส่แร่กุ้งสุราเวสีเนี่ย ผมเคยลักไก่ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือ ไม่ได้มาผสมแยกงี้นะ ก็คือใส่แร่ทั้งเม็ดเลย <laughs> ลงตู้เลย กระจายกระจายนะ สรุปแล้วคือ pH ขึ้น ไม่ แล้วก็ TDS ขึ้นกระจายเลยนะทุกคน แบบขึ้นกระจายไม่เท่าไหร่นะทุกคน ก็คือเรานึกว่ามันจะนิ่งแล้วนะ บางทีเอาน้ำออกนะทุกคน มันก็ยังขึ้นต่อนะ บางทีเรารู้สึกว่ามันแบบมันหยุดนิ่งแล้ว จริงๆแล้วหยุดนิ่งแล้วก็นะครับ แต่จริงคือมันยังเป็นเม็ดอยู่ใน ตู้อยู่เลยนะ แล้วมันก็ละลายไปเรื่อย pH มันก็ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ TDS มันก็ขึ้นเรื่อยๆนะ เอาเป็นว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะ คือต้องรอมันเจือจางจริงๆแล้วเราถึงจะไปควบคุมอะไรมันได้ทีนะทุกคน ก็เลย ใส่แยกดีกว่า <laughs> ชัวร์กว่าเยอะ คนให้มันละลายเลยนะทุกคน ถ้าใครขี้เกียจคนก็อัดออกได้นะ เอาออกซิเจนหัวทรายมาอัดไว้ ทิ้งไว้สักวันหนึ่งก็ละลายแล้วนะทุกคน วันสองวันก็ละลายแล้ว ผมเห็นต่างชาตินะทุกคนมีสูตรเหมือนกันนะ เอา CO2 มาละลายนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นกรดไง แต่ผมว่า แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราเอาค่าความด่างแล้วเราเอากรดมาทำให้มันละลาย ถึงมันจะเป็นด่างอีก ผมว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่าปฏิกิริยามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ มาคนแบบละลายเองดีกว่า คนให้มันแบบเม็ดมันละลายพอนะทุกคน ผมว่าแค่นั้นมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาละ ใช้เวลาในการคนหน่อยครับ เนี่ยไอหอยเบอร์หนึ่งเนี่ยผมโคตรเกลียดเลย พอมาตั้งตู้ใหม่กะว่าจะไม่มีแล้วนะ สรุปกระจาย ผมพยายามคีบออก ทุกวันเลยนะ ไม่รู้จะทันมันหรือเปล่านะ เนี่ยตอนนี้เห็นในกล้องนี่5 6 7ตัวเลย ผมละโคตรเซ็งเลยนะ พอมารันระบบนี้เราเจอหอยจบเลย ทำอะไรไม่ได้ละ จะใส่ยาอะไรก็ไม่อยากทำละ นะครับ แต่ก็แปลกเหมือนกันนะ ไอ้ตู้24นิ้วผมที่อยู่ด้านข้างเนี่ย หอยเบอร์หนึ่งนี่มันเหมือนมันมีอยู่นะทุกคน แต่ลูกมันไม่เกิด สงสัยมันโดนค่าความดังแลกกุ้งไป เกิดไม่ได้ นี่นะครับ พอเราคนไปคนมามันสีมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ มันจะออกขุ่นๆนิดนึง เดี๋ยววัด TDS นะทุกคนจาก 85 วัดกัน นี่นะทุกคนเป็นไงเห็นไหม189มันก็จะขึ้นมาเลยนะ189ก็เท่านี้นี่ไม่พอหรอกเดี๋ยวใส่ไปก็ ละลายหายหมด <laughs> แต่ว่าเราค่อยๆปรับไปนะทุกคนต้องใจเย็น ไม่มีละไม่มีตะกอนละ เราก็เทไปเลย ผมก็จะเทแบบธรรมดาทุกคนเทอย่างนี้เลย ก็เทธรรมดาทุกคน ผมจะปรับ TDS อยู่ที่130 140นะ เนี่ยผมก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละจนมันได้สัก100ก่อนแล้วก็หยุดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมา เช็คอีกทีนะว่ามันจะขึ้นหรือลง ระหว่างนี้ก็ดูความพลิ้วไหวของ ตะไคร่ไปก่อนนะครับทุกคน ผมเช็คแป๊บ มันจะขึ้นมาช้ามากนะทุกคนผมบอกเลยเพราะว่าตู้เราใหญ่ด้วยไง มันก็จะเปลืองแร่ แต่ถ้ามันอยู่ตัวแล้ว ก็จะไม่ค่อยลดไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่แล้วนะครับ แค่เติมแร่บางทีเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ขึ้นมาหน่อยนึงนะทุกคน เดี๋ยวรอมันเขาเรียกว่าอะไร รอมัน ผสมกันในน้ำก่อนนะแต่เดี๋ยวผมผสมเพิ่มเลยยังไงก็พอแล้ว มันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งทุกคนที่ซึ่งผมก็เคยทำมาแล้วแต่ผม ทำแล้วมัน ไม่รอด 100% เท่าไหร่อ่ะก็คือสูตร เอาน้ำแร่นะทุกคนน้ำแร่ จากเซเว่นอ่ะน้ำแร่พวกน้ำแร่ที่เรากินกันอ่ะ นะครับมา ใส่เพิ่มนะครับเพราะว่าน้ำแร่ที่เรากินมัน 200-300 เลยไง มันมีแคลเซียมมีอะไรนะทุกคนมีเยอะอะไรอะไรก็เต็มไปหมดเลยนะผมก็เคยมาใส่แล้วนะแป๊บเดียวมันก็ขึ้นละแต่เหมือนกุ้งมันอยู่ไม่ค่อยได้อะผมเคยทำแล้วแต่สำหรับผมนะตู้ผมนะกุ้งมัน อยู่ไม่ได้อะทุกคน มันชอบน้ำปลามากกว่า จะพูดถึงนะทุกคน เดี๋ยวผมมาหลังจากผสมเนี่ยเดี๋ยวผมมาพูดถึงค่า TDS หน่อยด้วย ค่า TDS บ่งบอกถึงความบริสุทธิ์น้ำนะทุกคนก็คือถ้าอย่างเช่นเราน้ำ RO เนี่ย น้ำดื่มนะ RO นะที่เราเห็นกันทำตามท้องตลาดนะครับก็จะมีค่าบริสุทธิ์สูง ก็คือจะมีค่า TDS ต่ำๆนะทุกคนยิ่งบริสุทธิ์สูงเท่าไหร่ค่า TDS ยิ่งต่ำเท่านั้น ที่เกณฑ์มาตรฐานที่รัฐบาลได้กำหนดไว้นะครับที่เป็นน้ำ RO ที่สามารถดื่มได้ปลอดภัย ไม่มีแบคทีเรียอะไรเงี้ยนะครับก็จะอยู่ที่ 20-30 นะครับ ประมาณนี้ตามแบรนด์ท้องตลาดนะที่ผมเคยวัดประมาณ 20-30 ไม่เกิน 50 นะทุกคน ก็คือก็บ่งบอกได้ว่าน้ำนั้นบริสุทธิ์เยอะ แล้วมีแร่ธาตุหรือว่าอะไรปนเปื้อนน้อยนะครับทุกคน แต่ก็ไม่ได้การันตีว่า มันก็เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดการันตีว่ามันไม่มีแร่ธาตุไม่มีอะไรมันปนเปื้อนอะไรทุกคนก็ถูกแล้ว แต่ที่ผมจะมาบอกก็คือ ถ้าค่า TDS สูง อย่างเช่นน้ำแร่ที่เรากินกันนะครับ ก็จะมีน้ำแล้วก็ ธาตุแร่ธาตุพวกแคลเซียม เหล็กหรืออะไรเงี้ยอยู่ในน้ำนะที่เขาผสมปรุงมาให้เรากินแล้ว มันจะได้มีวิตามินเข้าสู่ร่างกายไง พวกนี้ค่า TDS จะสูงนะครับ อย่างประมาณ 200-300 เลยนะทุกคนก็คือ คนละโยชน์เลยนะ จาก 30-40 กลายเป็น 300 กว่าอย่างเงี้ยก็ 10 เท่านะ ก็ไม่ได้บ่งบอกเหมือนกันนะว่า ค่า TDS 300 เนี่ย มันจะสกปรกนะทุกคน เพราะว่าเขาก็ผ่านอย.ผ่าน ค่าเชื้อโรคมาเหมือนกันนะ เนี่ยแล้วพอเรามาปรับใช้กับตู้ กุ้งนะครับ อย่างเช่นตู้เลดบีเงี้ยเขาชอบค่าน้ำ TDS ต่ำๆเขาก็เท่ากับว่ากุ้งนั้นชอบ ค่าน้ำที่แร่ธาตุน้อยๆนะครับทุกคน ถ้าเป็นตู้กุ้ง Sulawesi เงี้ยผมว่า 150 ถึง 200เงี้ย200 150 ถึง 210เงี้ยผมว่าอยู่ที่กลางๆถึงสูงนะครับ ที่เขาต้องการแร่ธาตุ แต่วันนี้ที่ผมผสมก็คือ 100 ถึง 140 นะครับ ก็จะอยู่ที่ ค่ากลางๆ โอเคครับผม เดี๋ยวผมวัดตู้นี้ก่อนนะ ได้เท่าไหร่ละ ก็ขึ้นมาเป็น 84 นะ จาก 81 ขึ้นมานิดนึง นี่ผมก็ใส่แร่มาแล้วครับผม ทุกคน ผมก็ใส่แร่ไปเพิ่มอีก เท่าเดิมนะ เท่าเดิมของตะกี้เลย นี่ผมก็ใส่เลยนะครับทุกคน ตู้นี้จะมาใส่แร่ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยววัด pH ให้ดูด้วยดีกว่า แต่ pH ผมไม่ตรงอ่ะ บอกจริงๆเลยว่า pH ผมไม่ตรง แต่ผมจะมาอ้างอิงกับตู้ นี้ละกัน ตู้ล่างอย่างที่ผมบอกไว้ จะให้มันค่าเท่าๆกันนะครับ เราใช้ความไม่ตรงนี่แหละมาวัดกัน ผมบอกไม่ได้นะว่า pH ผมเท่าไหร่ ผมบอกไว้เลย แต่ผมจะมา <laughs> ให้มันตรงกับตู้ข้างล่างผมมากที่สุดนะ แต่ผมว่าไม่น่าเกิน 7 ไม่น่าเกิน 8 หรอก ประมาณ 7 7.5 ถึง 7.9 แหละ นะเดี๋ยวผมมาวัด อันนี้คือปากกา pH ผมนะ เคยคาลิเบรตแล้ว แต่ก็ไม่ตรงอยู่ดีอะ รอค่ามันนิ่งๆก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาวัดเทียบกัน ตู้บนตู้ล่าง ก็พยายามทำให้ค่า pH มัน อยู่ในเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้จะดีกว่านะครับ 7.5 ถึง 8 เนี่ยครับ ประมาณ 8.2 8.3 ก็พอแล้ว ไม่ต้องถึง 8.5 ก็ได้ ประมาณ 7.5 ถึง 8.2 กันละกันนะครับผม ดูตู้ข้างล่างนี้ แต่นี้ปากกา pH ผมเชื่อถือไม่ได้นะ ผมบอกไว้เลย ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ แล้วไอตัววัด ที่เป็นน้ำยา pH ผมก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมขอมาเทียบไปแล้วกัน แต่ถ้าผมให้ผมคาดคะเนน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7.8 7.9 นะครับ เดี๋ยวมันดิ้นอยู่นะทุกคนเดี๋ยวให้มันนิ่งๆหน่อย เริ่มช้าละ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ครับ นิ่งแล้วทุกคนยังไม่นิ่ง โอ้โห นึกว่าจะนิ่งกันนะ 7.74 นะครับ นี่ก็ผมว่าน่าจะนิ่งแล้วแหละ โอเคครับ 7.74 นะบทข้างล่างนะ ตู้ที่ผมจะเลียนแบบ 7.74 มาตู้บนกันบ้างนะครับทุกคน ตู้นี้นะ วัดได้เท่าไหร่เอ่ย pH นี่เป็นอะไรที่ปรับยากมากเลยนะ ผมไม่อยากจะปรับมันเลยจริงๆ ขอให้มันแบบ เท่าๆกันนี่จะเป็นดีที่สุดนะทุกคน ใกล้เคียงก็พอ แต่ผมว่า pH ผมไม่น่าจะหนีไปไหนหรอก เพราะว่าผมใช้น้ำประปา หมดเลยอะไม่ได้ใช้ RO ไม่ได้ใช้ อะไรเลย ก็คือน้ำประปาล้วนเลย ดิ้นกันน่าจะไม่เยอะ นี่นะครับ อันนี้ผมเอาหัวนี้เร็ว เดี๋ยวรอดูนะครับ อย่างนี้มัน 7.74 นะทุกคน เดี๋ยวดูตัวนี้ ที่เราใส่แร่กุ้ง 8.5 ไปนั้นก็ทำให้ pH ขึ้นได้นะครับทุกคน นี่ pH มันขึ้นเยอะนะ เพราะว่าเราใส่แร่ไปตะกี้ ตู้ล่างนี่ใส่น้อยอะ กุ้งมันอยู่ได้เลยจบแล้วไม่ใส่ละ เดี๋ยวตู้นี้ สงสัยจะได้เปลี่ยนน้ำก่อนลงกุ้ง สัก 10% นะ ให้มันแร่มันลงมาหน่อย ให้ pH มันลงมาหน่อยนะ ไม่ใช่แร่ แต่จริงๆก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกถ้าแร่ถ้า pH มันเยอะ ตามแต่ยังอยู่ในเกณฑ์นะผมว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์อยู่แหละผมว่าถ้า อันเนี้ย pH ผมอะไอที่ปากกา pH ผมอะมันจะสูงกว่าปกตินะแต่ที่คาดคะเนไว้ผมว่าน่าจะอยู่ที่ 8.1 ไม่งั้นก็ 8 นะครับทุกคนผมว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ ซึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าน้ำระเหยผมเติม น้ำประปาลงไปเดี๋ยวมันก็ค่อยๆลงเรื่อยๆนะทุกคน โอเคครับน่าจะนิ่งแล้วทุกคน 8.26 นะ ก็ไม่ได้หนีกันเยอะนะ 7.79 กับ 8.26 ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะมีผลอยู่บ้างนะครับเพราะว่า ตัวเลขหักลบกันก็น่าจะ 0.3.4 เลย เดี๋ยวผมมาวัด TDS อีกรอบนึงแล้วกัน ก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับ วันนี้มา อัปเดตใส่แร่ให้ทุกคนชมกันก็จะวัดอะไรแบบนี้เยอะหน่อย ผมว่าค่า TDS จะสำคัญ พอๆกับ pH เลย นี่ครับ 8.84 อยู่นะทุกคน เพิ่งใส่ลงไปไงมันก็ยังไม่ ผสมกันดีนะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมทยอยใส่ทุกวันทุกวัน แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตตอนที่มัน เข้ากันหมดนะทุกคน <laughs> ตู้บนกับตู้ล่างเท่ากันเลยมาอัปเดตว่าผมใส่ไปกี่ครั้งแล้วกัน งั้นจะได้อัปเดตกันเยอะๆแน่นอนเลย <laughs> โอเคครับผม ประมาณนี้แล้วกัน พวกแร่อย่างนี้ต้องค่อยๆปรับไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแร่หรือว่าเป็นแบคทีเรียนี่ทำให้ค่า TDS นี่ขึ้นหมดเลยนะทุกคน ก็อยู่ที่ว่าเราจะเติมอันไหนนะ ค่าของเสียนี่ก็ทำให้ TDS ขึ้นนะทุกคน ไม่ได้แค่แร่อย่างเดียว มันมีหลายปัจจัยนะแร่ไม่ได้วัดแค่ธาตุนะมันก็วัดของเสีย เจือปนในอาหารพวกแอมโมเนียอะไรอย่างนี้ด้วยนะ มันไม่ได้แบบมันไม่ได้เจาะจงวัดธาตุกับน้ำขนาดนั้นนะทุกคน พูดยากเหมือนกันนะเรื่องนี้ ผมก็ไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นด้วย โอเคครับวันนี้มาอัปเดต ตู้กุ้งสุรา100 ลิตร วันที่ประมาณ 10-11 แล้วกันนะครับผมวันนี้มารื้อไอ้ใหญ่ๆแล้วก็ ขูดหน้าตู้ด้วยนะ แล้วก็ มาวัด TDS pH ให้ชมกัน นะครับ ก็ตีไปว่า pH ประมาณ 8.1 นะครับทุกคนแล้วก็ TDS ก็ 85 นะครับ เดี๋ยวจะทยอยเติมแร่เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำด้วยเพราะว่าเริ่มลดละ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีลดไฟบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าเปิด24มา เปิดไฟ24ชั่วโมงมา10วันแล้วนะเดี๋ยวจะลดไฟเหลือสัก10ชั่วโมงไม่ก็12ชั่วโมงนะ ว่า เดี๋ยวตะไคร่มันจะบูมอีกครั้งนะไม่อยากให้มันบูมขนาดนั้น นะครับ ดูตู้นี้สะอาดมากเลย <laughs> ตู้กุ้งสลายสีเก่าผมสะอาดนะแต่มันก็อยู่ได้นะผมก็งงงั้น <laughs> โอเคครับผมนี่เดี๋ยวมาจบคลิปด้วยไอ้ ตะไคร่ที่เราดึงมาตะกี้นะโหนี่ผมให้มาให้ปลาบูนะ มันเคี้ยวกันสนุกนะเดี๋ยวมาอัปเดตครั้งหน้านี่หายหมดเลยนะเนี่ย <laughs> ผมเอามาเกี่ยวๆไว้นะ ไอ้พวกนี้นี่ซัดหมดอะ โอเคผมเดี๋ยวจากกันไปแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม ตู้ กุ้งสุราเวสี100 ลิตร ด้วยนะครับผม ยังไงมา คอมเมนต์พูดคุยกันได้มาแนะนำกันได้นะครับ เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ